ตรงกับวันพุธที่หกเดือนกันยายน หากนับตามจันทรคติตรงกับวันแรมหกค่ำเดือนเก้าปีเถาะ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่การเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีในอันบัณฑิตจะพึงกำหนดนับมาด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพ ธัมมา อนัตตา ติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงตรัสรู้โดยชอบโดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอความเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการ จงมีแด่ท่านคณะเจ้าภาพ ตระกูลประมวลทรัพย์ พร้อมทั้งท่านสาธุชนพุทธบริษัท ผู้เป็นทานบดี เศรษฐีผู้บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ที่ได้มาร่วมในการสะสมบุญในวันนี้ทุกๆคนทุกๆท่าน ณโอกาสต่อจากนี้ไป อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระพุทธศาสโนวาท ประกาศพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในวันนี้ อาตมาภาพได้รับนิมนต์จากทางท่านคณะเจ้าภาพ ให้มาแสดงธรรมในการบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานกิจ อุทิศบุญไปให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อจ่าสิบตรีลมัยประมวลทรัพย์ ผู้เป็น ทานบดีผู้ที่ได้ทำกาละ ล่วงลับหรือเสียชีวิตจากพวกเราไป หลังจากอยู่ชมโลกใบนี้มีอายุขัยได้หกสิบหกปี คุณพ่อนับอายุง่ายๆท่านเกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กึ่งพุทธกาลพอดี นะจึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงมีอายุขัยได้ หกสิบหก ปี นับแต่คุณพ่อลมัย เสียชีวิตลง ท่านคณะเจ้าภาพมีภรรยาเป็นหลัก ลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้องบ้านหนองสโหนคลองจันทร์ ก็ได้นำร่างของคุณพ่อ มาตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ณ ศาลา แปดสิบสอง ปี วัดสระแก้วพระอารามหลวงแห่งนี้ ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่สามคืน วันนี้เป็นวันสุดท้ายปลายงาน เป็นวันที่ท่านคณะเจ้าภาพ มีภรรยาบุตรธิดา ญาติญาติได้ตกลงปลงใจกันแล้วว่าจะทำการชาปนกิจ หรือการเผาสรีระร่างของคุณพ่อลมัยในบ่ายของวันนี้ แต่ก่อนที่จะมีการชาปนกิจนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีความเลื่อมใสศรัทธา อยากฟังธรรม เมื่อฟังแล้วกลั่นใจ ให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญ อุทิศบุญเป็นทักษิณานุปทาน ส่งไปให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อลมัยผู้วายชนม์ ดังนั้นก่อนอื่นเลยญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดสระแก้วพระอารามหลวงแห่งนี้ทุกรูป ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับภรรยา บุตรธิดา ญาติพี่น้องของคุณพ่อลมัย มาณโอกาสนี้ ทุกครั้ง ทุกวัน นอกจากท่านจะไม่สบาย หรือตัวอาตมาภาพจะขาดเอง เพราะว่ามีกิจมีภาระเยอะขึ้น อายุพรรษามากขึ้น หน้าที่การงานมากขึ้น บางครั้งก็ไม่ค่อยได้อยู่ ดังนั้นในส่วนของการทำบุญในส่วนของการสะสมเสบียง ของคุณพ่อลมัยประมวลทรัพย์เนี่ย ท่านมีเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน ญาติโยม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารู้จักกับท่าน ท่านเป็นทานบดีตัวยง ท่านเป็นผู้ที่ทำบุญอยู่ตลอด ไม่เคยขาด ไม่เคยว่างเว้น และตัวท่านเองทุกครั้งที่ได้คุยกัน ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นโรคเป็นภัยอยู่ในตัว ท่านบอกเป็นธรรมดาของคนเราเนาะอาจารย์เนาะ แกบอกอย่างนี้ พ่อไม่นะ ทุกคนเกิดมามันก็ต้องตายหมดนั่นแหละอาจารย์ ถูกไหม แต่มาก็บอกว่าถูกต้อง ใช่พ่อ ผมทำใจได้ตั้งนานแล้ว เป็นโรคเป็นภัย เป็นโรคนั่นโรคนี่ก็รักษาไปตามอาการ แต่ที่ผมจะขาดไม่ได้คือผมทำบุญ ทำทุกวัน ผมสะสมเสบียงของผม ผมไม่ประมาท ถึงเวลาตายมันก็ต้องตายคนเรา นี่คำพูดของอุบาสกท่านหนึ่ง นั่นแสดงให้เห็นถึงว่าท่านมีปัญญา ท่านมีความรู้ ในชีวิตของท่านพอสมควร ญาติโยมทั้งหลาย ท่านเห็นอย่างนี้ ท่านเห็นจุดหมายปลายทางของชีวิต ไม่ว่าคนเราจะเกิดมาอยู่ในฐานะใด จะมาอย่างไร แต่เมื่อปลายสุดทางสุดท้ายแห่งชีวิต เราทุกคนทุกท่าน เหมือนกันหมด นั่นก็คือเรามีความตายเป็นที่สุด เรามีความตายเป็นจุดหมายสุดท้ายแห่งชีวิต จะรวยล้นฟ้า หรือว่าจะเป็นยาจกวณิพกขอทาน หรือจะเป็นสมณะชีพราหมณ์ เรามีความตายเป็นที่สุดเหมือนกันทุกคน ดังนั้นพระพุทธเจ้า ท่านให้เรามองสิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องธรรมดา ญาติโยมทั้งหลาย การเกิดของมนุษย์ก็เป็นเรื่องธรรมดา การเกิดของสัตว์เดรัจฉานก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ การเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา การแก่เฒ่า ก็เป็นเรื่องธรรมดา การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ที่พอใจ ที่ชอบใจ ก็เป็นเรื่องธรรมดา และที่สำคัญที่สุดญาติโยมทั้งหลาย การตาย เป็นเรื่องธรรมดา อาตมาภาพขอถามท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ญาติโยมได้นั่งอยู่รวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ว่าญาติโยมตั้งแต่เกิดมา เป็นคนจำความได้ จนเข้าสู่อายุขัยวัยเฒ่าชะแลแก่ชราจนถึงกาลบัดนี้ จากผมดำขลิบเป็นผมงอกขาว โยมไปมาแล้วกี่ศพ โยมไปมาแล้วกี่งาน โยมพบเจอความตายมาแล้วกี่หน ขอตอบแทนเลยว่านับครั้งไม่ได้ เยมากมานั่งข้างหน้านี่เยมาก เอาแกมานั่งข้างหน้านี่ คนนี้ก็เหมือนกันไม่เคยขาดใส่บาตรโยม อายุไขยืนยาวสาธุร้อยปีเด้อเยมากเลย อยู่นี่ มองไปทางไหนล่ะอยู่บนธรรมาสน์นี่ ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยนะ เราจะไม่ทุกข์มาก พุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยให้เราวางในสิ่งที่ควรปล่อยในสิ่งที่ควรวาง สิ่งไหนไม่ควรปล่อยวางห้ามปล่อยวาง สิ่งที่ควรปล่อยวางคืออะไรญาติโยมทั้งหลาย นั่นก็คือสิ่งที่เป็นสมมุติทั้งหลายในชีวิตเรา ที่มันเป็นเปลือกเป็นกระพี้ไม่ใช่แก่น เป็นเปลือกเป็นกระพี้ส่วนใหญ่เราทุกคน จะยึดติดในสิ่งนี้เป็นส่วนมาก อันนั้นของฉันอันนี้ของฉัน ฉันหามาเป็นของฉัน บ้านหลังนี้เป็นของฉันรถคันนี้เป็นของฉัน ที่ดินร้อยไร่พันไร่เป็นของฉัน แต่หารู้ไหมว่าสาธุชนทั้งหลายนั่นเป็นแค่เปลือกเป็นแค่กระพี้ เราสามารถครอบครองได้ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น และการครอบครองของเราส่วนใหญ่ไม่เกินร้อยปี โยมทั้งหลาย โยมคิดว่ามากไหมร้อยปีในชีวิต บางคนว่ามาก แต่ถ้านับในสังสารวัฏ นับในวัฏสงสาร นับในสากลจักรวาลนี้ ช่วงเวลาหนึ่งร้อยปี ของการได้มาเป็นมนุษย์นั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งชั่วกาลเวลาเท่านั้นดีในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เราควรยึดติดควรเป็นที่พึ่ง นั่นก็คือบุญ ญาติโยมทั้งหลาย เพราะอะไรอาตมาภาพถึงย้ำว่าให้ยึดบุญไว้เป็นหลัก เพราะตัวนี้แหละ จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สำหรับตัวของพวกเราเอง ของใครของมัน ขอย้ำนะโยม ของใครของมันตัวใครตัวเบือก ไม่มีใครจะรับอะไรแทนกันได้ ในส่วนของบุญ ญาติโยมทั้งหลาย โยมมาทั้งหมด บำเพ็ญกุศลมาสามวันสามคืน โยมได้ร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม น้อมถวายกับปิยภัณฑ์อันประเสริฐ แด่คณะสงฆ์ สามคืน จนบัดนี้ เป็นวันสุดท้าย โยมทำมาทั้งหมด ทำเพื่ออะไร ภรรยาสามีตายจากไป ยอมเสียเงินมากมาย ยอมเสียเวลาในการทำมาหากิน ยอมเสียทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก มาอยู่ที่วัดสระแก้วแห่งนี้สามคืนกับอีกหนึ่งวัน เพื่ออะไร ลองถามตัวเอง เพื่อคำคำเดียว ญาติโยมทั้งหลาย นั่นคือคำว่าบุญ คำคำนี้เป็นคำสั้นๆ สั้นจริงๆ พยางค์เดียว แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินญาติโยมทุกคนทุกท่าน เป็นสิ่งที่เราควรยึด เป็นสิ่งที่เราควรปรารถนา เป็นสิ่งที่เราควรจะไขว่คว้าให้ได้มากที่สุด ขอย้ำอีกครั้งว่า บุญเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับเรา ตั้งแต่เราเกิดมา ที่โยมทั้งหลายมานั่งอยู่ต่อหน้าอาตมาในขณะนี้ ที่ได้นั่งประนมมือมีโอกาสได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในขณะนี้ ถ้าโยมไม่มีคำคำนี้ โยมไม่มีโอกาสที่จะมานั่งอยู่อย่างนี้นะโยมนะ ขอบอกไว้เลย โยมต้องมีบุญเก่าก่อน เรียกว่าปุพเพกตปุญญาตา บุญเก่ากุศลก่อนที่ญาติโยมทั้งหลายได้สะสมเอาไว้ ส่งผลให้โยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ ถึงแม้ว่าในภพชาตินี้ จะเป็นมนุษย์ที่อายุไม่ยืนมากก็ตาม แต่ที่สำคัญคุณโยมทั้งหลายไอ้นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าโยมได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วโยมพบพระพุทธศาสนานี่สินี่แหละคือประเด็นสำคัญหลักใหญ่ใจความ เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าเกิดขึ้นง่ายๆบนโลกนี้ ช่วงเวลาที่พระพุทธศาสนาประดิษฐานอยู่ในโลกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าอุบัติในโลกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก และที่สำคัญที่สุด ช่วงเวลาที่โยมทั้งหลายนี่แหละเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดขึ้นได้ยาก ญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ อย่าให้เสียเปล่า ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในการพบพระพุทธศาสนา อย่างอื่น เอาไว้ก่อน เร่งสร้างบุญ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หลายๆคนบอกว่าการจะได้บุญ ต้องใช้เงินอย่างเดียว อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง บุญไม่ได้เกิดเฉพาะอามิสทาน ในการให้เงินให้ทองเท่านั้นโยมทั้งหลาย บุญเกิดได้สามทาง ทานศีลภาวนา เบื้องต้นเลยเนี่ยคือการให้ทานนี่เป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะ ญาติโยมทั้งหลาย ละเอียดขึ้นไปยิ่งกว่านั้นคือการรักษาศีล เบญจศีลศีลห้าที่ญาติโยมทั้งหลายได้เปล่งวาจาขออาตมาภาพ ให้เป็นสักขีพยานในการรับศีลไปเมื่อสักครู่มายังพันเตวิสูวิสูลักขณตายะนั่นแหละ เป็นบุญที่ละเอียดขึ้นมายิ่งกว่าการให้ทาน ร้อยเท่าพันเท่า สูงขึ้นไปยิ่งกว่าการให้ทานคือการเจริญภาวนา นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานนั่นบุญขั้นละเอียดสูงสุด บุญแห่งการบรรลุธรรม บุญแห่งการหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งมวล แต่เอาล่ะในส่วนของเรื่องนั้นอาจจะลึกซึ้งเกินไป ยึดอันแรกเป็นหลักในการให้ทานนี่แหละ เป็นเบื้องต้น ทานก็ไม่ได้มีแต่อามิสทานที่จะต้องใช้เงินอย่างเดียว มีแต่อามิสทานเท่านั้นญาติโยมที่โยมจะต้องใช้ตังค์ในการที่โยมจะได้บุญ แต่มันมีอีกสองอย่าง ไม่ต้องใช้ปัจจัยไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้บุญในส่วนของการให้ทาน อย่างที่สองก็คือธรรมทาน การให้ธรรมะเป็นทาน อย่างเช่นอาตมาภาพกำลังให้ทานแก่ญาติโยมทั้งหลาย โยมให้อามิสทาน อาตมาภาพให้ธรรมทานแก่ญาติโยม นี่คือทานอย่างที่สองที่ละเอียดขึ้นไป และอย่างที่สามในการให้ทาน ญาติโยมทั้งหลายทำได้ทุกคน แต่ไม่ค่อยทำกัน ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ทองแค่ใช้ใจ ญาติโยมทั้งหลายเรียกว่าอภัยทาน ให้ทานโดยการให้อภัย ญาติโยมทั้งหลาย คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ถึงร้อยปีก็ตายจากกัน เหมือนคุณพ่อลมัยประมวลทรัพย์อยู่ในขณะนี้ อย่าว่าแต่ร้อยปีเจ็ดสิบปีท่านก็ไม่ถึง หกสิบหกปีท่านก็ลาลับจากโลกนี้แล้ว บ่ายหน้าไปสู่โลกใหม่ บ่ายหน้าไปสู่ภพใหม่ภูมิใหม่ เอาละเราไม่ทราบได้ว่าภพใหม่ภูมิใหม่ของท่าน จะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัว ขอย้ำว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะโยมนะ บุญกรรมที่ท่านตกแต่งมาในขณะที่ท่านยังมีชีวิต นั่นแหละจะเป็นกระจกส่องอนาคต กระจกส่องบ้านใหม่ว่าจะเป็นบ้านที่สุขหรือเป็นบ้านที่ทุกข์ ญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นในวันนี้เนี่ยที่เรามาในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศบุญไปกับคุณพ่อลมัย บัดนี้คุณพ่อได้เป็นครูให้กับพวกเรา ญาติโยมทั้งหลาย เราจุดธูปหนึ่งดอก บอกดวงวิญญาณ บางคนบางเหตุผล การจุดธูปหนึ่งดอกญาติโยมทั้งหลายเป็นปริศนาธรรม นั่นหมายถึงชีวิตของเราในชาตินี้มีเพียงครั้งเดียว การจุดธูปหมายถึงการเริ่มต้นในการใช้ชีวิต เมื่อจุดแล้วก็เท่ากับนับหนึ่ง ยาวไปเรื่อยจนกว่าจะหมดดอก นั่นคือหมดอายุขัย ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นในการจุดธูปจึงหมายถึงชีวิตของมนุษย์เรา มีเพียงเท่ากับธูปหนึ่งดอก ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่เรา ยังมีอยู่ และสิ่งที่เราท่านทั้งหลายมีโอกาสเพียงหนึ่งครั้ง นั่นก็คือชีวิตของเรานี้มีเพียงครั้งเดียวในภพชาตินี้ อย่าปล่อยเวลาให้สูญเปล่าไป ทานศีลภาวนาอย่าลดละ เรามางานศพพระพุทธเจ้าบอกให้เรามาพิจารณาถึงธรรมะข้อหนึ่งเรียกว่ามรณธรรม ธรรมที่เกี่ยวข้องกับความตาย เพราะในท้ายที่สุดแห่งการใช้ชีวิตของมนุษย์เรา ปลายทางแล้วมีความตายเป็นที่สุดกันทุกผู้ทุกนาม ไม่มีใครหลีกพ้นความตายนี้ไปได้ เหมือนกันพระท่านบอกว่าอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนเป็นต้นเป็นอาทิ โอ้อนิจจาสังขารานี้ไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของธรรมดา เราท่านทั้งหลายปัจจุบันนี้เกิดขึ้นแล้ว กำลังตั้งอยู่ และกำลังจะดับไปในอนาคต ในที่สุดเป็นเช่นนี้กันทุกผู้ทุกนาม ดังนั้นเรามางานศพของคุณพ่อลมัยในวันนี้ เรามาแสดงถึงความอาลัย ต่อการจากไปของคุณพ่อลมัยประมวลทรัพย์ ท่านหมดเวลาแล้วสำหรับโลกใบนี้ในภพชาตินี้ เรามาส่งสการ คือมาส่งการเวลาให้กับคุณพ่อลมัย ท่านหมดเวลาในวัย หกสิบหก ปี แต่เราท่านทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ในที่นี้ทุกคน ยังคงมีเวลา ยังคงมีเวลา ย้ำนะโยมนะยังคงมีเวลาแต่วงเล็บว่าอีกมากน้อยแค่ไหนไม่มีใครจะรู้ได้ วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้มะเรื่องเดือนหน้าปีหน้าก็จะเป็นวันที่เราท่านทั้งหลายนอนลงนิ่งๆแบมือให้เขา เอาน้ำช่วยรดเพราะว่าทั้งหมดเอาไปไม่ได้ เงินทองมีมากมายแค่ไหน เต็มที่ส่งได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานสามีภรรยารักกันแค่ไหน รักกันมากขนาดไหนอยู่กันมากี่สิบปีก็ตาม สุดท้ายก็ส่งได้แค่เชิงตะกอน แต่บุญกุศลที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ทำไว้ดีแล้วตั้งไว้ดีแล้วด้วยตัวเองทำไว้ด้วยตนเองนั้น จะส่งผลไปสู่ภพหน้าภูมิหน้าเป็นเพื่อนที่ดียามยากให้กับท่านสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นในวันนี้เราทุกคนทุกท่านได้มารวบรวมประมวลเอาบุญกุศล ที่ญาติโยมทั้งหลายทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงกาลบัดนี้และจะทำต่อไปในอนาคต เรามาประมวลมารวบเอามารวมเอาบุญนั้นอุทิศทักษิณานุปทานไปให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อลมัยประมวลทรัพย์ผู้วายชนผ่านสงฆ์ ญาติโยมทั้งหลายได้เปล่งวาจา ออกมาว่าหากดวงวิญญาณของคุณพ่อลมัยประมวลทรัพย์ตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ แต่หากดวงวิญญาณของท่านประสบสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือเจตนา นี่คือความต้องการนี่คือความประสงค์ของญาติโยมทั้งหลาย ที่ ปรารถนาดีไปให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อ อาตมาภาพก็ขอให้เป็นไปตามนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ในการแสดงธรรมเทศนาในวันนี้อาตมาภาพเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาแล้วเทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงอัญเชิญเอาพลานิสงส์ผลบุญทั้งมวล ที่คุณพ่อลมัยประมวลทรัพย์ผู้วายชน ได้กระทำไว้หกสิบหกปี ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา บุญที่คุณพ่อได้ตักบาตรทุกๆเช้าได้สะสมเสบียงบุญในทุกๆวัน บุญที่ได้ร่วมในพระพุทธศาสนา บุญที่ได้ร่วมในสังคมทั้งหมดทั้งมวล หกสิบหกปี ประกอบกับบุญกุศลผู้เป็นภรรยา บุตรธิดา ญาติพี่น้อง เหล่ากัลยาณมิตร กัลยาณธรรม เพื่อนบ้านทุกคน ที่ได้มาอุทิศปัตตานุโมทนามัยอุทิศบุญกุศลทั้งหลาย ไปให้ในภายหลังนั้น ขอให้บุญและกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงมารวบมารวม มาหลอมรวมกัน เป็นเดชเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยน้อมนำส่ง ให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์อันประเสริฐของอุบาสกลมัยประมวลทรัพย์ผู้วายชน จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพ มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติตามเจตนาประสงค์ของท่านคณะเจ้าภาพทั้งหลาย มีภรรยาบุตรธิดา และท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญบุญตลอดสามวันสามคืนที่ผ่านมา อาตมาภาพเชื่อเหลือเกินว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อบัดนี้คงไปสู่ภพภูมิที่ดี เนื่องจากท่านได้ทำบุญไว้มาก ฝากญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายไว้ด้วย ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะโยมนะ ย้ำว่าเรารู้แต่เพียงวันเกิด เราไม่รู้วันตาย ความตายพญามัจจุราชจะมาเมื่อไหร่ ไม่อาจจะรู้ได้ ดังนั้นใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอยู่เนืองนิดนะโยมทุกทุกคนทุกทุกท่าน สุดท้ายแล้วอาตมาภาพขออ้างอิงเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาคุ้มครองท่านคณะเจ้าภาพ ภรรยาบุตรธิดาตระกูลประมวลทรัพย์ และท่านสาธุชนทานบดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ขอญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซร้ ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จจงทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เทศนาบรรหาร ที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ ต่อไปก็จะได้ถวายปัจจัยสังฆทานผ้าไตรจีวร เจ้าภาพมานั่งข้างหน้าเลยครับ เรียนเชิญครับท่านเจ้าภาพนั่งข้างหน้าเลย